สวัสดีครับ วันนี้พามาหมายแถวบ้านอีกหมายนึงนะครับ หมายนี้เมื่อก่อนมาตกประจำครับ แต่ว่าไม่ได้มานานแล้ว พอดีเขามาสร้างโรงแรมตรงทางเข้ามันเข้าลำบากก็เลยไม่ค่อยได้มา วันนี้มีโอกาสก็จะมาลองดูครับว่ามีตัวไหม ติดตามชมกันครับ ครับ เช็คเวหนึ่งจุดแปดครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้เยอะอยู่นะครับตรงกับหมายนี้ ยังไม่โดนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวลองเปลี่ยนกุ้งหน่อยครับ หนึ่งจุดห้า ครับ โอ้ ขยะเต็มเลยครับ ขยะเพียบ นั่นไง ถุงพลาสติกทั้งนั้น ไม่โดนหมึกก็โดนถุงพลาสติกแล้วครับเนี่ย เยอะเกิน อวนก็มี เดี๋ยว ย้ายที่ก่อนครับ ขยะเยอะเกิน เดี๋ยวน่าจะติดถุงพลาสติกบ้างแหละถ้าเตรียมตก ตอนนี้เดินมาอีกจุดนึงครับ แต่ตรงนี้ลมจะแรงหน่อย ตรงเมื่อกี้เหมือนกับว่าลมมันพัดขยะไปรวมกันอยู่ ถุงพลาสติกเพียบเลย อ้าว ตรงนี้มาแล้วครับไม้แรกโดนเลยครับ นี่มาแล้วครับ ไม้แรกโดนเลย แต่ไซส์เล็กไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ ไม้แรกก็มาต้อนรับเลย ต้องให้สายต่ำๆติดติดน้ำไว้ครับ ลมจะได้ไม่พัดสายโค้ง อ้าว มาแล้วครับ ถุงพลาสติก โอ้ เยอะครับวันนี้ อ้าว เหมือนปลาหมึกอยู่นี่เต็มเลยครับ อยู่ตรงนี้จริงด้วยครับ เป็นฝูงเลย อ่ามาแล้วครับนี่ไง โอ้ นี่ครับ หนึ่งตัว สองตัวแล้วครับตอนนี้ อยู่เป็นฝูงเลยตรงนี้ โอ้ยไอ้เล้งมามั่ว ไอ้เล้งมาปลาหมึกกระจายเลย อ้าวหายมันเลย หายเลยครับไอ้เล้งเข้ามาทีเดียว ไปไหนซะละ เดี๋ยวหาก่อนครับ น่าจะยังอยู่ เวลา เพื่อนๆตกปลาหมึกครับ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับเป็นมือใหม่ เวลาหมุนกุ้งกลับมาเนี่ยต้องคอยสังเกตนะครับถ้ามีหมึกตามหรือว่าเจอหมึกฝูงเนี่ย เอากุ้งหย่อนลงไปได้เลยครับเดี๋ยวมันจะจับเองแล้วก็คอยเยิกเยิกสร้าง action ให้ครับ อันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งครับต้องต้องคอยสังเกตนะครับเผื่อมันตามมาเวลาเราหมุนกุ้งกลับมา ไอ้เล้งเข้ามาปลาหมึกหายเลย สรุปได้มาแค่ ตัวเดียวว่ากับเมื่อกี้อีกตัวนึงก็เป็นสองตัว ตอนนี้กำลังเดินย้อนกลับไปที่เดิมครับ ตรงนู้นลมแรงตียากหน่อย เอาปลาหมึกมาครับปลาหมึกมาครับตัวใหญ่ด้วยครับ ตามมาครับ เนี่ยครับเวลาเพื่อนๆตอบก็สังเกตนะครับบางทีปลาหมึกมันตามมาครับแต่ยังไม่จับ มาแล้วครับจับไหมจับไหม จับไหมโดนครับผมนี่ครับ ใสสวยด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับใสสวยเลย เวลาเพื่อนๆตกนี่ต้องสังเกตแล้วครับเผื่อมันตามมา โอกาสได้ตัวมีเยอะอยู่ครับ ตัวที่สามครับผม มีอีกไหม ถ้ามันตามมาแต่มันไม่จับนี่ก็ลองเปลี่ยนขนาดกุ้งหรือเปลี่ยนสีกุ้งดูนะครับ มันก็มีบางทีตามมาแต่มันไม่จับครับ เอ้าเหมือนเจอฝูงปลาหมึกอีกแล้วครับ แต่น่าจะตัวเล็ก เดี๋ยวลองหย่อนดูครับว่าใช่ไหม อยู่ใกล้ๆเลย ให้เราก็ตีไปสักไกล ไม่น่าจะใช่นะครับน่าจะเป็นปลา น่าจะเป็นปลาครับ น้ำมันไม่นิ่งเลยครับดูไม่ชัด โอ้โดนครับผม มาแล้วครับ นี่ครับ สี่ตัวแล้วครับตอนนี้ นึกว่าจะมาขุดเฮลซะแล้ววันนี้ รอดแล้วครับ เมียไม่ด่าแล้ว ตกหมึกนี่ <coughs> อุปกรณ์ดีอย่างเดียวไม่พอนะครับ หมายดีแล้วก็ตาต้องดีด้วยครับบางที ถ้าตาไม่ดีนี่ก็พลาดโอกาสไปได้ครับ ต้องคอยสังเกตครับผม จับห่างๆนะครับวันนี้ แต่ละตัวกว่าจะได้ นั่นไง โดนแล้วครับขยะ ไซส์ใหญ่ด้วยครับเนี่ย ถ้าเป็นปลาหมึกนี่ใหญ่มาก สรุปได้สี่ตัวครับวันนี้สองชั่วโมง โอเคครับ วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ